นะครับทั้งสองท่านก็ร่วมทำงานกับพวกเรามาตลอดระยะเวลา สอง ปีในโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์นะครับและในช่วงเวลาไม่กี่วันนี้นะครับคุณหมอของเราทั้งสองท่านเนี่ยก็จะต้องไปศึกษาต่อนะครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับก็จะต้องจากลาพวกเราไปนะครับผมก่อนที่จะไปเติบโตในวันข้างหน้านะครับผมในวันนี้ครับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ก็อยากจะจัดกิจกรรมให้อำลาคุณหมอทั้งสองท่านนะครับได้นึกถึงพวกเรายามที่จากกันไปแล้วนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวจะคงมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับก็ในช่วงเวลานี้นะครับไม่อยากเป็นการเสียเวลานะครับในขออนุญาตเรียนเชิญพันตรีหญิงกุมารีรัตน์ประชุมทองครับพยาบาลหัวหน้าห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์เป็นตัวแทนกำลังพลของพวกเราได้กล่าวอวยพรให้กับคุณหมอครับเรียนเชิญครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการงานค่ะ ด้านการศึกษาต่อนะคะ รวมทั้งถึงชีวิตส่วนตัวนะคะ หากคุณหมอได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งก็อยากให้คุณหมอได้กลับมาทักทายพวกเราในบ้านหลังนี้ แล้วก็คิดถึงพวกเราทุกคนในบ้านหลังนี้นะคะค่ะแล้ว
ตัวแทนจากน้องๆนะครับผมที่ร่วมงานด้วยกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญร้อยโทหญิงวริศราพุระแก้วนะครับตัวแทนของเราครับ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะผู้บังคับบัญชาแล้วก็กำลังพลทุกท่านค่ะดิฉันร้อยโทหญิงวริศรากุลแก้วนะคะก็ในฐานะตัวแทนของน้องๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนดีกว่าค่ะก็รู้สึก ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณหมอกบแล้วก็หมอเบสในตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาค่ะก็คุณหมอเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็มีความใส่ใจในการตรวจรักษาคนไข้ในทุกๆคนเลยจนหลายครั้งที่แบบเราได้ยินเสียงตอบรับจากคนไข้เนี่ยในการชื่นชมคุณหมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องการตรวจรักษาค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสแล้วก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณคุณหมอค่ะที่เป็นคนที่เป็นกันเองทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยกล้าที่จะเข้าหาแล้วก็กล้าที่จะ แสดงความคิดเห็นแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ง่ายค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่มักจะหากิจกรรมให้เราได้ร่วมสนุกเสมอนะคะในวันเข้าเวรค่ะถ้าคุณหมอไปก็น้องๆทุกคนก็คงจะคิดถึงมากๆค่ะก็ดีใจนะคะที่คุณหมอจะไปเรียนต่อแล้วก็เติบโตในอีกขั้นหนึ่งค่ะก็ขอให้คุณหมอประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะแล้วก็การงานในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์แล้ว เรียนผอโรงพยาบาลนะครับรองผอ หัวหน้าแผนกฝ่ายแล้วก็กำลังพลทุกท่านนะครับ รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็แต่ว่าได้มาเห็นหน้าทุกคนที่คุ้นเคยก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ดี สำสำหรับผมแล้วเนี่ยในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา ตามแผนการชีวิตของผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีสองปีนี้อยู่ตั้งแต่แรก ก็ถือว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์แรกของผมแล้วนะครับ ความกังวลแล้วก็ความวิตกก็มีอยู่บ้างในช่วงแรกว่าเราจะปรับตัวแล้วก็ทำงานได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าก็เริ่มต้นได้ดีนะครับด้วยความช่วยเหลือของทุกท่าน ทำให้ผ่านมาได้ถึงสองปีอย่างราบรื่นอาจจะมีช่วงสะดุดบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ก็ค่อนข้างดีราบรื่นสวยงาม ตัวผมเองนะครับโดยธรรมชาติแล้วก็ไม่ใช่คนดีอะไรแบบที่รู้กัน ผมก็ผมก็พยายามที่จะ ใช้ด้านดีนะครับเข้าในช่วยในการทำงานทุกอย่าง กับทุกด้านทั้งทั้งด้านของการการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิต ผมก็เชื่อว่าถ้าเรา ใช้ความดีเข้าหากัน ก็จะได้รับความดีและความช่วยเหลือตอบกลับมา ซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้สึกผิดหวังแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ ที่ที่สิ่งนั้นมันออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วผมก็ อยากให้ทุกท่านที่อาจจะ รู้สึกกังวลหรือทำงานได้ไม่ดีเนื่องจากความสัมพันธ์ ได้ได้พยายามปรับปรุงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันแล้วก็ ช่วยเหลือกันให้มากเพราะว่าผมคิดว่า โรงพยาบาลของเราไม่ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่การจะใช้ กฎหรือว่าระเบียบอย่างเดียวคงคงไม่ไม่ได้ตอบโจทย์ ถ้าเราสามารถเข้าใจกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือกันได้อย่างเต็มที่ ได้ทำให้การงานของเรามีความสุขแล้วก็ก้าวหน้าไปไปได้อย่างดี อ่า เดี๋ยว ก็ สำหรับที่ผมจะได้ไปเรียนต่อถ้าถ้าหากเรา ได้มีโอกาสพบกันนะครับบริบทแล้วก็สถานะก็คงจะเปลี่ยนไปแต่ว่า สามารถทักทายแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างดีเพราะว่าสำหรับผมแล้วสิ่งที่มีอยู่ก็คงจะมีแต่ความทรงจำที่ดีๆในช่วงสองปีที่ผ่านมา สำหรับใครก็ตามที่ทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานเรื่องครอบครัว แฟนรักแฟนหลง ใครอยากจะมีลูกก็ก็ขอให้ได้มีลูกตามใจปรารถนา ขอให้ได้ได้มีชีวิตที่ดีทุกอย่างอาจจะไม่สมหวังแต่ที่ที่ใจหวังแต่ว่าก็ขอให้มีชีวิตที่ดีครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเป็นเกียรติที่ได้พบกับทุกคนครับ
ขอบพระคุณคุณหมอกบนะครับ ก็คุณหมอคุณหมอจบไปแล้วจบจากที่นี่แล้วไปศึกษาต่อในสาขา สูตินรีนะครับ ก็อยากไปใช้บริการคุณหมอนะครับ ใช่ค่ะ ต่อไปไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมอเบสนะครับร้อยโทหญิงจุฑามาศสิริวิกุลปรบมือค่ะ
ก็เรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์นะคะแล้วก็ผู้บังคับบัญชาแล้วก็บุคลากรทุกท่านค่ะดิฉันร้อยโทหญิงจุฑามาศศิริวิกุลนะคะก็เรียกเรียกชื่อเล่นกันได้เลยก็คือหมอเบสเนาะก็จริงๆช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ผ่านไปสองปีไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ตอนแรกเริ่มตั้งต้นก็คือน่าจะใช้ทุนแค่ปีเดียวแล้วก็กลับไปเรียนอยู่ดีปุ๊บปั๊บมาก็จับพลัดจับผลูมีโอกาสจำเป็นที่จะต้องใช้ทุนทั้งหมดให้ครบสามปีก็เลยต้องอยู่ที่นี่ต่อทั้งหมดสองปีนะคะก็ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเอ่อเพื่อนร่วมงานดีมากผู้บังคับบัญชาดีเป็นกันเองทำให้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ไม่ได้มีเอ่ออุปสรรคอะไรนะคะก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเรื่องของการทำงานร่วมกันเราเป็นองค์กรที่เล็กมากๆเนาะการให้เกียรติกันการมีมารยาทต่อกันก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ก็มีเรื่องจะพูดเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ตลอดสองปีที่นี่ของเบสมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณ
ฮัลโหล ก็ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์นะครับแล้วก็สวัสดีกำลังพลทุกท่านนะครับกับผมพันโทชนวีชวรานะครับวันนี้ขอมาพูดในฐานะเป็นแพทย์พี่เลี้ยงของเราทั้งสองนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้พูดไปเนาะสองปีผ่านไปไวนะครับตอนแรกนึกว่าจะนานก็เราได้เห็นการทำงานของน้องทั้งสองเนี่ย สัมผัสได้ว่าเป็นน้องที่มีศักยภาพสูงมากนะครับเรื่อง ไอ คิว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีความรู้ความสามารถดีนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวน้องไปเรียนต่อเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มพูนต่อไปนะครับในความรู้ทางการแพทย์ใน ไอ คิว นะครับแต่สิ่งที่ชื่นชมมากกว่าก็คือในเรื่องของ อี คิว นะครับทักษะทางอารมณ์ ของน้องทั้งสองรวมถึงทัศนคติในการทำงานในการดูแลคนไข้ในการอยู่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีมากนะครับซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปยิ่งกว่าการที่มี ไอ คิว ที่ดีซะอีกนะครับก็สำหรับการไปเรียนต่อเนี่ยน้องก็ อย่างที่บอกไปอะความรู้จะเพิ่มพูนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเปลี่ยนเนี่ยสามปีอาจจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับก็พี่อยากให้คงในเรื่องของทัศนคติที่ดีไว้รวมถึงในเรื่องของ อี คิว ที่น้องมีอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยให้คงไว้ตลอดไปนะครับไม่ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะยากลำบากขนาดไหนก็ขออย่าให้ลืมนะครับแล้วก็ ในเรื่องของส่วนของผมเองเนี่ยในการดูแลของน้องเป็นแพทย์ที่เลี้ยงก็อาจจะมีเรื่องที่ดีแล้วก็มีเรื่องที่ไม่ดีบ้างนะครับก็อยากให้น้องเนี่ย จดจำแต่เรื่องที่ดีๆไว้นะครับส่วนเรื่องที่ไม่ดีที่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมหรือใดๆก็ตามเนี่ยก็ขอให้เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับในอนาคตข้างหน้าน้องเติบโตไปเป็นแพทย์พี่เลี้ยงไปเป็นสตาฟเนี่ยก็อย่าเอาไปใช้นะครับจำแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆไว้เอาเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ก็ต้องอวยพรเนาะว่าขอให้ไปเรียนอย่างมีความสุขนะครับ มันจะลำบากขึ้นแน่นอน แต่ว่าจะไม่เหลือบากกว่าแรงของเราทั้งสองนะครับ น้องจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนในการทำงานรวมถึงชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวนะครับ แล้วก็มีข่าวดีไวๆนะครับ ขอบคุณครับ
หมอกบหมอเบสนะครับ ก็ ในที่สุดก็วันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่น้องๆจะต้องอะไรนะครับ เดินก้าวหน้าต่อไปนะครับใช้ว่าเดินก้าวหน้าต่อไปแล้วเดินจากเราไป นะครับ ด้วยความและด้วยภารกิจพันธกิจนะที่ที่ทุกคนต้องเจอนะครับในการได้ประเมินของน้องสองคนนะครับ ในการที่ไปตรวจผู้ป่วยนะครับ ท่านทั้งสองคน ได้ไม่มี คือได้ได้รับคำ ชื่นชมนะครับจากผู้ป่วยนะครับ ไม่ได้ใช้อารมณ์แล้วก็ได้การรักษาที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่ดีมากอยากให้น้องจำไว้เลยนะครับทั้งสองคน นะครับ แล้วก็ เรื่อง พันธกิจนอกหน่วยนะครับ น้องสองคนก็มีความตั้งใจมากนะครับ ไม่ว่าผู้ในการจะใช้ออกไปงาน จิตอาสางานตรวจพลทหารงานอะไรก็ไม่ค่อยเกลี่ยงนะครับ ซึ่งเป็นจุดดีมากนะครับอยากให้น้องเจริญก้าวหน้าในพื้นที่การงานนะครับ ให้สมปรารถนาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า แล้วก็เป็นตัวแทนโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ต้องขอขอบคุณน้องไว้ที่นี้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแปะโพสต์อิท ท่านใดที่ยังไม่ได้เขียนโพสต์อิทนะครับยังมียังมียังมีเหลืออยู่นะครับสามารถเขียนได้เลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ประจำแผนกนะครับ ก็สามารถนำมาให้เพื่อนๆเขียนได้นะครับเดี๋ยวเสร็จจากการมอบดอกไม้แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปร่วมกันบริเวณด้านหน้านะครับ หมู่ร่วมกันนะครับผมด้านหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวภาพหมู่ด้านหน้าที่เราจะมอบของที่